สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาไร่มาสวนเนาะ มาดูแลสวนยางพารานะครับ FC ขึ้นมาซ้ำตรงที่มันตายเนาะ ก็ <coughs> ตายสองต้นนะครับ FC ก็ซ้ำเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ซื้อขึ้นมาสองต้น โอ้ หญ้าก็รกเนาะ FC เนาะ ยางพาราผมกำลังแตกยอดเนาะ ใส่ปุ๋ยเสร็จ โอ้ เริ่มขึ้นแล้วล่ะครับ FC เริ่มเขียวแล้ว อันนี้ก็ เมื่อวานนี้เนาะ ไม่ได้ขึ้นมาไร่มาสวนเลยครับ FC อยู่กับที่นาเนาะ โอ้ย ฝนตกเมื่อวานนี้น้ำเยอะจริงๆ นะครับ ก็นี่ครับ สวนยางเนาะ นี้ โอ้ เสียดายเนาะ ไม่ได้ถือกล้องขึ้นมาพ่นยาเนาะ ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ถ้าขึ้นมานี่ฝนก็จะตกก่อนนะครับ FC ถ้าผมขึ้นมาพ่นยา เอาครับ ก็วันนี้ผมก็เอาต้นยางมาซ้ำหนึ่งต้นเนาะ สองต้นมาถ่ายให้ดู เอาต้นที่มันแตกยอดเลยนะครับ FC ยอดยังอ่อนเนาะ ก็กลัวมันไม่ทันเพื่อนมันเนาะ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยด้วยเนาะ ใส่ปุ๋ยยูเรียด้วยนะครับ FC ต้นนี้ผมซ้ำก็อีกต้นหนึ่ง โอ้ย นี่ครับ มัน ครับ ก็วันนี้ขึ้นมาไร่มาสวนมาคนเดียวนะครับ FC โอ้ ต้นยางกำลังแตกยอดเนาะ อ๋อ รอดูนะครับ FC มันจะเหลือกี่ต้น โอ้ย มันป่งแหงเลยนะครับ FC ก็เด็ดออกเนาะ ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ FC ยอดมันจะได้ใหญ่เนาะ ครับ ก็มาคนเดียว ไม่รู้ว่าช่างพงจะขึ้นมาหรือเปล่าครับวันนี้ ก็นู่น บรรยากาศเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อเช้านี้ก็ตกอยู่นะครับ FC ตกไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็มาเลาะดูต้นยาง แซมต้นยางพาราเนาะ ช่างพงก็เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นไปกรีดยางพารานะครับ FC อยู่ที่ไร่ภูกระปาดนู่นเนาะ ไปกับแม่มาต๋อย นอนอยู่ที่ไร่เนาะ วันนี้สงสัยตอนเย็นโน่นแล้วครับ FC ขึ้นมากรีดยางอยู่ที่ไร่ภูหลวงตรงนี้นะครับ ใกล้ๆ กับ ติดกับสวนยางผม นี่ โอ้ แจ๋วเลยครับ FC หญ้าก็รกเนาะ ฮะ ไม่รกแค่นี้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตก ขึ้นมาพ่นยาแน่นอน นี่รกจริงๆ นะครับ FC นี่ด้านล่างจะเป็นสวนมะขาม โน่น เห็นไหมครับ บรรยากาศครึ้มนะครับ FC เมื่อวานนี้ก็อยู่บ้านทั้งวัน ก็ช่วงเช้าเนาะ ฝนตกแรงมากนะครับ FC น้ำห้วยบางสายเยอะนะครับ FC ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ดูเนาะ มาเช้านี้ขี่รถมา จอดมองดูอยู่ใต้สะพานเนาะ อยู่ที่สะพานนะครับ FC ก็น้ำเยอะ น้ำเข้าบุ่งนะครับ FC บ้านผมเรียกว่าน้ำเข้าบุ่ง ท่วม กัดท่วมเนาะ เสียหายเยอะนะครับ FC ไร่มันสำปะหลัง นาข้าวเนาะ ก็มันตกไม่นาน ตกนานนะครับ FC ไม่ใช่นานเนาะ ตกนานนะครับ FC ตกนานตกแรงด้วย ตกแปลงโน้นนะครับ FC เห็นไหมตรงที่หญ้าเหลืองๆ แดงๆ เป็นที่อะไร ที่ไร่ช่างพงเนาะ เพราะว่ามันไกลนะครับ FC ซูมก็ไม่เห็นเนาะ มันไกลเกินเนาะ อยู่ด้านบนนู้นเป็นโซนยางยายหนิง แล้วก็ของยายเนาะ แล้วก็มา อีกหน่อยก็จะกลับเนาะ ขึ้นมาดูนะครับ FC ขึ้นมาแซม ขึ้นมาปลูกยางที่มันตายเนาะ ต้นยางที่ตายเนาะ ตายสองต้น เดี๋ยวรออีก รอดูนะครับ FC มันจะตายอีกไหม ตายก็จะซื้อขึ้นมาใส่นะ ขึ้นมาปลูก โอ้ เสียงน้ำรั่วเนาะ เอา ทีนี้วันนี้ช่างพงจะขึ้นมาหรือเปล่าเนาะ เมื่อวานนี้ก็ปล่อยน้ำลง ปล่อยน้ำไหลลงมาใส่ที่สระ เสียงดังมากนะครับ เสียงน้ำรั่วเนาะ น้ำแตก น้ำท่อแตก น้ำไหลลงมาจากเขานะครับ FC น้ำดื่ม น้ำกินน้ำใช้เนาะ นี่ นี่ภูหลวงนะครับ FC อยู่ติดกับของย่าหนิง ของผมอยู่ภูหลวงเลย อยู่กลางภูเขา โอ้ นี่ช่างพงก็เก็บ เมื่อวานนี้ขึ้นมาเก็บยางพาราเนาะ เมื่อวานนี้ขายเนาะ ไม่ใช่เก็บนะครับ FC วันนี้ยังไม่ขึ้นมากรีดเนาะ บ้ง มันเยอะจริงๆ นะครับ บ้งแบบนี้นะ อยู่ที่ไร่ที่สวนนี่ อยู่แถวต้นยางพาราเนาะ มันจะเยอะ เห็นไหมครับนี่ กัดจะปวดจะเปียดอยู่นะครับ FC ไม่รู้ว่าบ้งอะไร บ้งหาน บ้านผมเรียกว่าบ้งหาน ไม่รู้ มันจะไปไกลไหมครับ FC คัน เดี๋ยวกลัวมันคันนู่น เห็นไหม โอ้ย เยอะจริงๆ เนาะ นี่ โอ้ สวนยางพาราช่างพง ทำไมไม่ขึ้นมากรีดตอนกลางวันเนาะ FC เนาะ ถ้วยก็ตก ฝนตกเมื่อวานนี้แรงมาก ปลูกต้นยางสองต้นเสร็จแล้วนะครับ FC ก็รอดูฝนว่ามันจะตกมาอีกไหมครับ FC ถ้าตกมาก็ต้องรีบกลับเนาะ เดี๋ยวไม่งั้นก็ข้ามห้วยไม่ได้นะครับ FC ข้ามห้วย ขี่มอไซค์ข้ามยากนะครับ FC เพราะว่าน้ำลงมาจากเขาเนาะ ฝั่งโน้นนะครับ FC ลงมาจากเขานี่มันจะแรงมากนะครับ ขนาดที่ไร่ที่สวนผมนี่ ไหลลงไป โอ้ย สุดยอดเลย เซาะหน้าดินนี่ออกหมดเลยนะครับ FC ถ้ามันไม่รกเนาะ ไปหมดแน่นอน ดินที่ไร่ผม แบบนี้แหละครับ FC ที่ทำไร่ทำสวนอยู่บนภูเขาเนาะ ยิ่งไถยิ่งไหล ฝนตกมายิ่งไหลออกไปนะครับ FC ไหลลงไปสู่ลำห้วยเนาะ มันเป็นยังไงเนาะ แบบนี้แหละครับ อยู่บนภูเขา มันจะยากนิดนึงครับ FC ถ้าปีหน้าก็ไม่ได้ไถหรอกครับ FC ปล่อยเลยเนาะ ถ้าไถนี่มันจะไหลหนีหมดนะครับ FC เอา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ